สิบสาม ปี หายขาดมะเร็งตับอ่อน ด้วยการรักษาจากแพทย์ที่โรงพยาบาลฟูด้า
ผมชื่อสมชาย กลึงพงศ์มีอาชีพเป็นทนายความ ปัจจุบันอายุ หกสิบเก้า ปี แปด เดือน ที่เข้ามาที่ ฟูด้านี่ครั้งแรกเลยก็มารักษาโรคมะเร็งตับอ่อน หลังจากการผ่าตัด ไปได้หนึ่งปี ก็ตามผลการรักษาด้วยการทำ เอ็ม อาร์ ไอ ผลปรากฏว่าเนื้อร้ายที่เคยตัดทิ้งไปแล้ว กลับงอกขึ้นมาใหม่ ตรงบริเวณที่ตัดทิ้งไป คือตอนที่งอกขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยหมอได้ทำการตัดส่วนที่เกินส่วนนี้ตัดทิ้งเลย แต่อย่างที่เราทราบกันว่าตับอ่อนไม่สามารถที่จะมีดลงไปถึงเนื้อของตับได้ เนื่องจากมีเซลล์ละเอียดอ่อนมากมายก่ายกอง ไม่สามารถเข้าไปถึงรากมันได้ เพราะฉะนั้นพออีกหนึ่งปีต่อมา มันก็ งอกขึ้นมาใหม่ ตรงที่เดิมเลย ตอนนั้นผมอายุได้ประมาณ ห้าสิบแปด ปี ปัจจุบันผม หกสิบเก้า ปี แปด เดือน ประมาณปีคศ สองพัน สิบสาม ผมได้เดินทางมาที่ฟูด้า ก่อนหน้าไม่เคยรู้จักคำว่าฟูด้าคืออะไร ผมเลยต้องศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง search ไป search มาก็จนไปพบว่า ก็บอกว่ามีวิธีการรักษาด้วยวิธีการ cryosurgery ซึ่งแตกต่างกับ การรักษาที่มีอยู่ สามสี่ อย่าง ที่เราใช้รักษากันอยู่ปัจจุบัน บังเอิญคุณสิงห์ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นตัวแทนของฟูด้าอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย ผมก็เลยไปพบกับแก ก็เลยได้ ลู่ทาง วิธีการในการที่จะ รักษาแบบที่ไม่ต้องเจ็บตัวเหมือนแต่เดิมอีก ทางคุณสิงห์ได้ให้ ความรู้หลายอย่าง เกี่ยวกับวิธีการต่างๆ เช่นการจี้เย็น แล้วผมก็ได้สอบถามแกว่าที่นี่มีหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะจริงๆเลยไหมสำหรับตับอ่อน คุณสิงห์ก็เลยบอกผมว่ามี professor นิวริชื่อ ผมก็เลยบอกอ้าวอย่างนั้นผมขอระบุท่านนี้เลยในการที่จะรักษาผม หลังจากที่ผมเข้ามาแล้ว ตรวจเช็คร่างกายครบทุกส่วนแล้วว่ามีปัญหาอย่างไรบ้าง สภาพร่างกายพร้อมที่จะ ดำเนินการผ่าตัดได้ไหม หมอก็มีการประชุมแพทย์แล้ว ก็วางแผนกันว่า สำหรับผมเองนั้นจะต้องมีการรักษาโดยวิธีจี้เย็น แล้วก็ใช้แร่ไอโอดีนหนึ่งสองห้า ฝังไว้เพื่อเป็นการป้องกันเหมือนเป็นเกราะป้องกันรอบๆ นอกจากนั้นแล้วก็จะให้คีโมเฉพาะจุด ดังนั้นการรักษาในครั้งนั้นผมจึงใช้สามอย่างควบคู่กัน ตอนทำคีโมนั้นเท่าที่จำได้ก็ประมาณ สี่ ครั้ง เพราะว่าหลังจากที่กลับไปประเทศไทยแล้วก็จะต้องเดินทางกลับมาที่นี่อีกเดือนละครั้งเพื่อที่จะไม่ให้คีโม ซึ่งต่างกับครั้งแรกที่ผ่าตัดมาก ทนทุกข์ทรมานมาอยู่เป็นเวลาหลายเดือนทีเดียว กว่าแผลจะหายสนิท นั่นคือจุดที่ที่ที่ผมประทับใจที่ว่าเป็นวิธีการซึ่งไม่เคยในชีวิตเองยังไม่ทราบว่ามีอยู่ แล้วก็มาทราบที่นี่
การรักษามะเร็งตับอ่อนด้วยวิธีการทั้งหมดนี้ ล้วนมีงานวิจัยรองรับจากโรงพยาบาลฟูด้ากว่างโจว ยาวนานถึง ยี่สิบ ปี และเป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์ทั่วโลก เพราะเป็นการรักษามะเร็งตับอ่อนที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และสามารถรักษาให้ผู้ป่วยในหลายเขตให้หายขาดได้อย่างน่าเหลือเชื่อ โดยงานวิจัยเรื่องนี้ได้ถูกบันทึกในเว็บไซต์ National Library of Medicine ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อที่แพทย์จากทั่วทุกมุมโลกสามารถเข้ามาศึกษาและอ่านเพิ่มเติม นับว่าเป็นงานวิจัยที่รับการยอมรับอย่างมาก
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด